หลังจากประกาศเป็นอุทยานธรณีโลกของยูเนสโก พื้นที่ต่างๆได้มีการพัฒนาเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น อย่างในพื้นที่อำเภอทุ่งหว้า มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม และหนึ่งในนั้นคือน้ำตกธารสวรรค์แห่งนี้ค่ะ น้ำตกธารสวรรค์เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีความสวยงาม โดดเด่นด้วยลักษณะคล้ายม่านน้ำตก สามร้อยหกสิบ องศา เป็นน้ำตกที่เกิดจากลำห้วยซึ่งไหลผ่านพื้นที่หินปูน แล้วนำพาสารละลายแคลเซียมคาร์บอเนต และตะกอนแขวนลอยมาพอกตัวสะสมบริเวณน้ำตก จนเกิดลักษณะคล้ายทำนบ ไหลลดหลั่นกันลงมาอย่างสวยงาม พื้นที่น้ำตกเป็นหินปูนเนื้อละเอียดสีเทา หินปูนบริเวณนี้มีลักษณะเป็นชั้นชัดเจน ก่อให้เกิดความสวยงามทางธรรมชาติ โดยนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางขึ้นมาพักค้างคืนได้ที่โฮมสเตย์ในหมู่บ้านราวปา มีบริการที่พักพร้อมอาหาร จากนั้นนั่งรถโฟร์วีลมุ่งหน้าไปยังน้ำตกธารสวรรค์ ตลอดเส้นทางจะได้ชมบรรยากาศเรียนรู้วิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น เดินเท้าลัดเลาะไปตามริมฝั่งลำธารและโขดหินอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร ซึ่งบริเวณรอบน้ำตกมีพืชพันธุ์หลากหลายชนิด ทั้งไม้พุ่มเตี้ยจนถึงต้นไม้สูงใหญ่อย่างหนาแน่น จึงทำให้มีสภาพอากาศที่เย็นสบาย เนื่องจากมีป่าที่สมบูรณ์ เหมาะแก่การเป็นที่พักผ่อน และคลายร้อนในหน้าร้อนได้เป็นอย่างดีค่ะ